วันนี้ก็ขอพูดเรื่องไม่ยากหลายคนบอกว่าจะไปนิพพานแต่ความจริงเรื่องการไปนิพพานนี่ไปไม่ยากไม่ยากอยู่ตอนตอน้นคือไม่ไปนรกยากจริงจริงแจ้าตรงเนี้ยว่าถ้าเราสามารถข้ามเขตการไปนรกได้เราก็ไปนิพพานได้ถ้าเราจะไม่ไม่เราจะ ให้พ้นจากอำน,นาจของนรกได้ต้องเป็นประโสดาบันคําว่าพระโสดาบันนั้นแปลว่าผู้เข้าถึงก็แสระพิพานตอนนี้ก็ไม่มีทางลงนรกนรกก็ไม่ไปเปรก,ก็ไม่ไปส่วกา,ายก็ไม่ไปสติชั้นก็ไม่ไปอนนี้ปิด <c oughs> ไม่ปิดแต่ไม่ไปปิดได้ <c oughs> ปิดก็ปีดคนเอกลงอถ้าหากว่าไปก็ถูกตกหนะ้า พ่ออะไรไหมพ่ออะไรของพ่อครับ,วรบเวลาเดินขอบนรกจริงๆถ้าไปเที่ยวเนี่ยนะเขาจะคอยมีเทวดากันอย่างหนึ่งองค์<อ>ห้ามเอาเท้าแย่เข้าขุมนรก<อ>ถ้าเพียงแค่เท้าแย่เข้าขุมนรกไฟดับทันทีเครื่องพันธนาการหมดหลุดหมดท<อ>ี่ได้การเป็นระโสดาบันจึิงไม่ไปอบายภูมิ ความจริงการเป็นประโสดาบันเป็นไม่ยากอย่างโฮซูวิตนี่ให้เป็นโสดาบันเป็นประเดี๋ยวเดียวได้เป็นนานไม่ได้อะไม่มีพ่อแม่เหรอครับร่วมแม่<อ>เพราะยังขายฐานอยู่เรียกว่าโสดาฐานนะ <laughs> ฐานทำโซดาได้เนกะ็เป็นว่าประโสดาบันมีอะไรบ้างคือหนึ่นง มีความรู้สึกว่าชีวิตที่ต้องตายอันนี้มันเป็นของธรรมดาว่าคนเกิดเราคนเราเกิดมาทุกคนต้องตาย <c oughs> แต่ว่าความรู้สึกความตายคิดว่าเราอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอถ้าเราตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อน,นั้นอื่นขึตืนเช้าพับวันนี้เราอาจจะไม่เห็นเวลากลางคืนก็ได้เราไม่ไประมาทในชีวิตที่แมบ เออแต่ว่างานทุกอย่างทําตามหน้าที่ครบถ้วนถ้าตายเมื่อไรขอไปใิผ่านเมื่อน,นั้น <c oughs> แล้วข้อที่สองตัดวิจิิจฉาคือสงสัยข <c> ย <oughs> ่อข้อที่สองเราไม่สงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงยอมรับถือความดีของท่าน ข้อที่สามสีลรัปตบปรามาตรษาสินห้าแล้วก็บรรศิบิเพงครัดเท่านี้พระนิพานมีแค่พระโสดาบันมีแค่นี้นะโอทำไมง่ายจังง่ายพระโสดาบันนี่พูดไม่ยาก <c oughs> แต่เป็นยากเพราะอะไรไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าความจริงพระโสดาสิทธาคานาคารหันเนที่เป็นยากจริงๆคือพระโสดาบัน ยิ่งสูงไปมากกว่าว่าได้เบื้องต้นแล้วไง<อ>คนถ้าอ่านหนังสือออกแล้วหนังสือกี่เล่มก็อ่านได้แต่ความจาอย่างเดียวครับครับ<ช>อตอนนี้ตอนแรกจิตของเรามันตกอยู่ในนั้นก็ไฟต่ําคือบาป<อ>เห็นว่าปลาตัวนี้มันอ้วนดีน่ากิน<อ>ไม่ได้คิดว่าปลาเนี่ยมันมีชีวิตมันมีผัวมันมีเมียมันมีลูกใช่ไหมโอ้รูละเอียดเลยใช่มีชีวิต ถ้าไปฆ่ามันมันก็มีถ้าจับปาฆ่าเขาก็ต้องตายเสียชีวิตถ้าลูกเขามีเขาหัวเขาล่ะจะเ,เป็นยัง,ยงไง,งไม่ได้คิดคิดอย่างเดียวว่าเราต้องการจะกินปลาแล้วเราเราต้องต้องการจะตกยุงเรียบร้อยแถวที่ทั้งหมดจะเรียบร้อยก็ม,มองหน้ากันเลยร้ใจเลยไอ้ยุงนี่กูอยู่เฉยเฉยนี่หว่า ทำไมมากัดกูละ่ะ<อ>แต่ความจริงเราตบยุงนี่บาปถ้าเรากัดยุงมันไม่บาปอ้าวก็ใช้อวมมาวุธเสมอกันไงป้อง,งกันตัว<อ>ต่ามกฎหมายกัดทะโกปฏิกัดทนังนะึกัดมาแล้วก็กัดไป,ไปเอาม่เป็นไรอาจารย์ก <aunque> ็เป็นว่า,วาการเป็นพระโสโดาบันนี่เป็นยากเพราะจิตมันชินชินในการละเมิดศีลใช่ไหม ถ้า,าเป็นประโสดาบันจริงๆของพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็สองข้อไปหนักคือหนึ่งสากายยทิฏฐิที่มีความรู้สึกว่าจะต้องตายที่มีแล้วทุกคนที่นั่งอยู่ที่เนี่ก็ค,คือการนีสองการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีแล้วทุกคนสัญญาสองนี่ได้แล้วนะได้ครับ,รบทั้งหมดที่มานี่นะ ก็เหลือข nah ้อเดียวคือสัญญอข้อที่สามสิทธิประับปรามาสินบางที่ขาบทที่บกกร่องแต่ว่าที่นั่งอยู่ที่นี่หลายคนนสินห้าก็ครบถ้วนกคำวสิบครบถ้วนมีหลายคนอ๋อผมด้วยรอตกล็กไอหมาตัวไหนยกขางตัวนั้นไม่ใช่หมาปลอมอาจาตัวรอดสักหน่อยกลับหนักเข้าอีก ร่จริงๆเลยก็มีหลายคนเนี่ยอายุก็ไปมากนักก็ไปเมื่อก,กี้ฉันนั่งนับไปจากข้างบนอนี่ก่อนลงมานี่นับไปแล้วก็เป็นว่าพระโสดาบันก็ดีพระสิทาคามีก็ดีพระนาคามีก็ดีมีในกลุ่มของเราที่มีแล้วนะ เหลือแต่พระกลงหันท่านีต้องอธิบายทึ่งนิดหน่อยหมายความว่าอะไรครับให้หมุน้ายเหมือนฝวาไม่ฝันเนี่ย๋อ้ายตีฝ่าตีกลงหันมันก็หมุนไปหมุนมาลมมา,มมาเหนือทางเหนือกังหันไปทางเหนือลมทางใต้กังหันไปทางใต้ใตพระกลางหัน, <c oughs> หนตอนนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า <c oughs> ยังไงดีครับก่อนที่เราจะคิดว่าจะไปนิพพานล้วมาหาทางปิดตัดนรกกันซะก่อน แต่อารมณ์บัณดาบันเป็นของไม่ยากจริงแต่ถือว่าหนักใจเรื่องสิ์บางคนนะครับท่านว่ามีคนหนึ่งไปที่วัดบอกว่าหนักใจเรื่องสกายติติอันนี้ฉันสลดใจมากทำไมจึงสลดใจครับพ่อคนที่ไม่คิดว่าจะตายเนี่ยมันระยำเต็มทีนะโอ้ที่นี่ไม่มีนะที่อื่นที่อื่นไม่มีที่นี่ไม่มีใช่คนเกิดมาทุกคนที่มันต้องตาย ปู่ย่าตายายของเราตายไปเยอะแยะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องก็ตายไปเยอะแยะใช่ไหมตายด้วยเราก็ต้องตายทำไมยังไม่คิดถึงเรื่องตายแกบอกว่าอย่างอื่นแกไม่หนักใจหนักใจข้อต้นคือสกายทิฐินี่ลำบากมากอย่างนี้ช่วยไม่ได้ปะทะประมะเลยใช่ใช่ก็เป็นว่าหาวิธีแก้แก้แบบเบาเบาก่อน ถึงแบบจะเป็นแบบเบาๆแล้วก็ถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพานเนี่ยเอาใจง่ายๆ,ๆเลยนะกินง่ายๆนะับแบบสัตว่าก่อนจะลงมาเมื่อกี้นี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่าพูดให้มันยากใช้วิธีปฏิบัติให้ง่ายที่สุดแต่ความจริงปฏิบัติที่ง่ายที่สุดเนี่ยมันก็ไม่ต้องทำอะไรเลย นี่ผ่านเนาะนี่ผ่านเนาะที่พัานเนาะแม่ง่ายที่สุดเลยง่ายที่สุดนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดถ้ายกตัวอย่างอย่างเคลื่อนข่าวจะแล้วก็ยกตัวอย่างมาแล้วอย่างก็ท่านสุปฏิทิฏฐเทพบุตรโอเห็นไหมครับจำไม่ดีนะเขาก่อนเขาพูดทีแล้วนะ ท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรท่านมีบาปหนักกว่าพวกเรามากอันนี้ถ้าจะพูดกันถึงไปสวัสดีหลายหลายคนหนักใจว่าบาปเราเคยทำสัตว์เราเคยฆ่าใช่ไหมครับครับวัตถุเราเคยขโม,มยมกาเมสมุิมชาจารย์เราไม่ตั้งใจทำแต่เผลอพอเป็นไปนบ้างเนี่ยน,น,น,นายโย,ยกทรงเนี่ยใช่ครับ <c oughs> ลแล้วก็มุสาวาทไม่ตั้งใจโกหกแต่จําเป็นต้องพูดความจําเป็นมีมันจําเป็นอบอราคาตรงไปตรงมาเขาก็ต่อรถของซื้อมาบาทเดียวบอกนี่จะซื้อมาสิบาทแจ้ต้องขายเก้าบาทเก้าสิบตะตังลดให้สิบตะตังจำเป็นนะจำเป็นอ,อ,อย่างนี้เราก็เข้าใจว่าเราบาปใช่ไหมใช่ครับ บางครั้งแล้วก็ดื่มสุราเมรัยแต่ว่าการดื่มสุราเมรัยเนี่ยถ้ากินเป็นข้าสายยานี่ไม่บาปนะอ๋อมีการกราบก็ไม่ไม่ให้โทษไม่ไม่หนีอ๋อก็เป็นข้าสายยานะอ๋อรับก็ยังชั่วหน่อยตอนนี้ในเมื่อเราทําอย่างนี้เราคิดว่าเราบาปเราจะไปนรกแต่ก็ขอยืนยันว่าไปแน่แน่ทำไมเป็นอย่างนั้นจะได้ครับ ก็ไปเงียเป็นอย่างเงียเลยข้าวโพดเงียไปเงียตอนนี้วิธีที่เราจะแก้หาทางแก้มันจะไปนนรกจริงแต่เราจะไม่ยอมไปนะมันมีวิธีโอ้ยังเ็นเม็ดเเม็กเม็ตาสองเคราะห์ครับใครไม่อยากไปนรกเอามาคนละสิบบาทเ่าแค่นั้นเองแหละครับบาทพระุทธนะขนาดวิรัตโยก็เอือดใจคือว่า วิธีไม่ไปไม่ต้องการบรรลุก็กนนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์<อ>แค่นี้เองนะครับ,รบ <c oughs> การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ทุกคนทําได้แต่บางคนไปบ้านก็เผลอที่ได้มโนยิธีแล้วนี่ความจริงพวกนี้มีกําไรมากไม่น่าจะพลาดแต่ก็สามารถจะพลาดได้เหมือนกันเีนีน้ก็เล่าตัวอย่างให้ฟังที้ฟังฟง,ง่าย อย่างสุปฏิทิตาเทพบุตร <c oughs> ให้ฝันคนลำคัญนะพูดไปแล้วมันก็ฟังดีแล้ว <c oughs> แต่นี้มันฟังจบโอ้จบอะไรครับฟังจบแล้วมันเลิกเลยลืมเลยจบไปเลยแต่คนคนที่ฟังจําได้ีนไม่จบเพราะสุปฏิทิตาเทพบุตรท่านอยู่เมืองหนึ่งท่านจาเมืองไม่ได้นะอินเดียกันลกัน <c oughs> อินเดียใช่ S <S <c oughs> ในเมืองน,นั้นที่เวลาพระพุทธเจ้าเสด็จไปก็ป็นบาาผ่านหน้าบ้านของเธอทุกวันล <ะ S 1> คล้ายๆกับว่าแต่กุงธีเทพบุตรแต่ว่าแตกุงธาีเทพบุตรเนี่ยเขาดีกว่าแต่รายนี้ทําบุญทําบาปวันดีไม่ละวันพระไม่เป็นโอ้โหหนักขนาดนั้นเลยหอหนักมาก <c oughs> เรียกว่าขึ้นชื่อว่าบาปแล้วครบท้วนทุกอย่างอะไรครบลงก่อไม่ใช่จะขาดชิ้นอย่างเดียว นี่ก็อย่างคนเขาถัาจะไปทําบุญกันเห็นแล้วแกล้งทําไปไม่เห็นเขาฟังเทศแกล้งส่งเสียงกรบนี่ละเมงละครไม่รู้จอะโวยวายตามชอบใจของฉันยังไม่พอใจแต่ว่าแกเป็นคนมีอาชีพปนานาธิบาตเป็นชาประมงานะร่ำรวย <c oughs> นี่ต่อมาเมื่อแก่ แกเข้าคราวยกทรงเนี่ยอ่อนกว่าฉันนะยอะอ่อนกว่าหลวงพ่ออีกเลยอ่ยอนกว่าเพราะจะได้ตายเร็วๆตอนแก่ลงมาก็ป่วยถึงวาระจะต้องตายาทุกเขเวทนามันก็หนักลุกไปขึ้นขยับกายไม่ไหว ก็มองดูบุตรธิดามองดูเมียมองดูลูกหญิงลูกชายทุกคนคนใช้นะมีคนใช้นะมีทรัพย์สินมากรบาเห็นว่าทุกคนก็ห่วงเราทุกคนแต่ว่าไม่มีใครสามารถจะแบ่งเบาทุกขเวทนาของเราได้ต่อมาก็มานางคิดว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคตมใจดีสรงเคราะห์ไม่เรียก่ใครเนี่ยพระพทธเจ้าหรือพระสงฆ์ตาตาม คนจะ,จะนึกถึงจริงๆเวลามีทุกข์ใช่ว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทวนนี้ไม่เกี่ยวกับทุกข์นี่เขานั่งบุญจริงๆถึงก็มาอยู่แนะอย่างพ่อทีมานี่เป็นปร,ม,ปรมัตถบารมีปรมามัติที่หมายถึงอย่างยิ่งบารมีสงสุดไม่ต้องเรียกไม่ต้องชวนอะไรก็เนี่ยนั่งแสนล้ำบากเขาก็นั่งกันได้ใหญ่ฝันมันนั่งมาตั้งแต่ตอนบ่ายถึงตั้งตอนเน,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 นี่ยหลายคนนี่อยู่ตั้งแต่เช้าตั้งได้ ถ้าทำน้บรรดาบางคับไปนั่งที่บ้านนี่นั่งไม่ได้นะเดี๋ยวปู่ปทุกขี้พี่ปู่ทังเดียวครับนั่งทนเฉพาะเล่นไพ <c oughs> ่ <c oughs> เออรู้ใจกันค่อยชั่วหน่อย <c oughs> อันนี้เขาเรียกลำวงอ๋อเพราะเรพ่อรู้ร,รู้รู้เยอะกันนี่นารู้เยอะไอ้ที่รู้ไม่ใช่อะไรลรอกไปไปเท่ากระถินี่กระถุ่มแบนมรนส์แล้วกลับมาข้างแต่กลางทางนี่พวกผู้หญิงพวกบรรดาคุณนายทั้งหลายเลยพวกเนี้ย กาบอกเขาจะเล่นระวงกันใช้งี้นึก็่ระวงจริงจริงันที่นนั่งดูเขาบอกท่านไปที่อื่นาจะเล่นระวงกันบอกฉันจะดูระวงเขาบอกไม่ใช่อ่ะจะล้ำแบบนี้เอาไพ่ดูเราล้วเปิดเลยะเพิ่งรู้ที่นั่นเลยรู้จริงๆรบก็เป็นนั้นว่าพอถึงเวลาใกล้จะตายก็นึกถึงพระพุทธเจ้าขอให้พระสมณะโคดมมาช่วย แค่นี้ก็มาช่วยหายโรคเหมือนกันเหมือนไม่ต้อคนอดีเทเบอร์บุต<อ>รพอนึกถึงพระพุทธเจ้าในขณะเดียวกันนั่นเองแกก็ตายเอาสยที่นึกถึงพระพุทธเจ้านิดเดียวตั้งใจมาช่วยโลกพอตายปุ๊บก,ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวดึงกับเทวโลก,กดาวดึงเนระเห็นไหมลนะ่ะเขาบาปหนักกับพวกเรามากนะ บาปของมัจจุรุนลีเทพบุตรนี่จะเอาบาปของทุกคนที่นั่งที่นี่นมารวมกันหมดเป็นกองเดียวกันนะครและจะให้เท่ามัตจุรุนลีเนี่ยเท่าไม่ได้จะไม่เท่าเ,เนี่ยพวกเราก็คอยมีความมั่นใจในตัวเองอันนี้ตัวอย่างนะเมื่อกี้ท่านบอกมาเ่าบอกว่าบอกท่านที่แล้วพูดทีแล้วถ่าบอกมันเป็นไรซ้าไม่เป็นไร,ไนไรครับ,รบแล้วความมั่นใจ พอน,นึกถึงพระพุทธเจ้าเขาก็ตายตายแล้วไปเกิดไปเทวดาบนสวรรค์ชช่นเดียวกันกเทวโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารนี่ที่หนักใจหนักใจเพราะเหตุไรครับพ่อครับมีนางฟ้าตั้งพันเลยทีหนึ่งต่อพันงั้นนะใช่ไหวหรือเปล่าหนึ่งต่อหนึ่งยังแย่ ตอนนี้อาศัยที่แกเป็นคนเป็นคนสมัยที่เป็นมนุษย์ก็เป็นคนประม,มาทใช่ไหมไม่สร้างความดีครับครับเมื่อเป็นเทวดาก็มีความหลงไหลใฝ่ฝันในความเป็นทิพย์ไม่สร้างความดีต่อเทวดาทำาำดาเขาสร้างความดีต่อทําบุญต่อเวลานั้นก็เป็นเวลาที่พอดีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าระเด็พระพุทธมารดาที่บ,บรรดุกมลศีลาอ,าจอัจ์ครับ ขณะนั้นก็มีเทวดาองค์หนึ่งแต่ชื่อจริงๆเนี่ยตามบาลีไม่มี <c oughs> มีแต่ชื่อตามจริยาของท่านท่านนั่งฟังเทศประเดี๋ยวหนึ่งท่งานก็เหาะไปบอกประกาศเทวดาทั้งหลายว่าเวลานี้พระพุทธเจ้ามาเทศโปรที่วันดุกบ,บุนสะอาดขอบรรดาเทวดานางฟ้าทั้งหมดตามเจ้าของวิมานเนี่ยไปฟังเทศต่อบนบาร,รมีกัน พอไปได้พักหนึ่งจะไปไปแถบหนึ่งก็กลับมาฟังเทศทันทีพอฟังเทศเป็นที่ถูกใจพอใจขหอไปอีกเพีเดียวหนึ่งไปบอกไปฟอกขา่าวก็พอดีไปเจอวิมานเขาเมตกุณลีสัปพติทิตาเทศประบุเห็นวิมานเศร้าหมองเขียงเครื่องทิพย์เศร้าหมองตามนดาเท่าวิมานเศร้าหมองมก็ดี เครื่องนี้เครื่องทิพย์เ้าหมองก็ดีมีเงือไหลจากรักแร้ก็ดีต้องจดติภายในเจ็ดวันกหมายความหมดบุญหมด,หมด,หมดอะไรกันหมดบุญบรารมีก็ <c oughs> <c oughs> มีบุญที่มีกําลังสูงแต่ปริมาณน,น้อยนึกถึงพระเจ้าป็เดี๋ยวเดียวไงแกก็เลยประกาศว่าใครไปจะของอิามานหลังนี้นี่แกจะตายภายในเจ็ดวันทําไมไม่ไปต่อบ,บุญบรารมีสุปติทีแต่ก็นึกพราได้ฟังก็ตกใจ มองดูตัวเองเห็นเครื่องทิพ์เร้ามองไม่เคยดูเลยนะอมองดูที่รักแร้ให้เหงื่อไหลแย่แล้ก็รู้สึกทันทีว่าเราต้องตายแน่ข่าวมรจิตคือตายใช่ไหมอ๋อถูกติตัวนี้แปลว,ว่าตายตอนนี้อาศัยที่จิตเป็นทิพก็นึกต่อไปว่าถ้าเราตายจากความเป็นเดวยดดาเราจะไปไหนไอ้นี่เขารู้นะแต่เราฝืนไม่ได้<อ>ก็คากรรมออ ก็ทราบาว,ว่าอาศัยปานาทิบาที่เราทําเวจินตกรรมตั้งแต่เช้ายันยินวันดีไม่ละบันพระไม่เว้นครับชินทุกอย่างและเมื่อทุกข้อเราต้องลงอเวจีหันรกสิ้นเวลาหนึ่งกับหลังจากนั้นเราผ่านรกปบริวารสี่ขุมแล้วเข้าขุมที่เจ็ดพอจะขุมที่เจ็ดผ่นรกบริวารสี่ขุมแล้วเข้าขุมที่หกว่าเรื่อยมาเรื่รกมีกี่ขุมแกเอาหมด โอ้โหต้องผ่านหมดเลยเหรอครับผ่านหมดเปรตสุรกายหมดสติฉันหมดเพราะผ่านเปรตสุรกายแล้วมาเป็นสติฉันที่ตัวเองฆ่าฆ่ากี่ตัวต้องเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นเท่านั้นตัวให้เขาฆ่าเมื่อเสร็จเจ็ดนั้นแล้วก็ต้องเกิดเป็นสัตว์พิเศษคือเป็นเป็นพิเศษนะครับเป็นแรงห้าร้อยชาติอันนี้ดีแล้วนี่ไก่บุญเจกุศล อาแรงเนี่ยแหละครับกินสัตว์ที่ตายแล้วดีกับเรา <c oughs> เป็นกาห้าร้อยชาติไม่เป็นไรนะล้วเป็นสุนัขบ้าห้าร้อยชาติโออันนี้ไม่ดีแน่ครับเป็นคนบ้าห้าร้อยชาติเ,เป็นคนง่อยห้าร้อยชาติเป็นคนหูหนวกห้าร้อยชาติเป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติ พีาพ่อเป็นคนง่อยห้าร้อยชาตินี้พ่อโทษปานาธิบาท oh. เป็นคนบ้าห้าร้อยชาติก็เป็นพ่อโทษหนึ่งหนึ่งศรรา,รา,รามรัย oh. เป็นคนหุนดกห้าร้อยชาติก็บพ่อเทก็ว่าเขาทําบุญกันเขามีเทศมีแต่งฟังเทศมันแต่งแซมเอาเสียงกลบเขา oh. เป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติก็เขาทาบุญกันทางเห็นแล้แก็ทําไปไม่เห็น oh. พอรู้ตัวเท่านี้ยกโซ่ ป็นไงครับหลวงพ่อเออไม่ไหลแค่หักแร้อย่างไรไหลทั้งหัวถึงเท้าเลยไหลหลัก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 นี่ไม่จริงเลยเช่นโก้โอ้ยดังพี่สาก็ไหลมากกว่านั้นนะครับก็ตกใจหน้าซีดถามทนายกาสิจารีว่ากาสิจารีแกช่วยฉันด้วยสิทนายกาสิจารีก็บอกว่าแกก็เทวดาฉันก็เทวดาช่วยไม่ได้ คนที่จะช่วยเราได้ก็ต้องเป็นนายของเราคือพระอินทร์ oh. ก็พากัไปหาพระอินทร์พระอินทร์นก็บอกว่าฉันเป็นนายเธอจริงแหละแต่ว่าฉันก็แค่เทวดา oh. ช่วยไม่ได้พระอินทร์ก็ว่าเป็นใหญ่แล้วนะครับก็ใหญ่แต่แค่ฐานะควบคุมเพื่อแก้กฎกรรมไงพ oh. ระอินทร์ก็บอกว่าต้องไปหาพระพุทธเจ้าเวลานี้พระเจ้าเทวที่มาดูกระมลนศิลาอาจถ้าพระพุทธเจ้าช่วยไม่ได้ก็หมดทาง ก็ไปผากันไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าพิงก็รายงานเหต ah ุการณ์ให oh. ้ทราบพระเจ้าก็พิจารณาว่าถ้าเราเทศอภิธรรมเทวดาคนนี้ยามีผลไหมก็ทรงทราบว่าถ้าเทศมีอภิธรรมไม่มีผลลงอนรกแน่ถ้าหักว่าเทศอะไรยืนมีผลก็เราทราบว่าถ้าเทศอนณหิตธิชัายสูตรคุณน่หินอนุิตธิชัายสูตรถ้าเทศกันนี้จบ เทนเทศกันนี้จะเป็นที่ถูกใจก็เทวดาองค์นี้อแล้วเมื่อเราเทศจบเราสรุปว่าอริยสัจเทวดาวนี้จะเป็นมโสดาบันตัดบาปทั้งหมดโอ้โหยังได้เทศอุนิติชัย,ยสูตรแล้วได้ต่ออริยสัจใช่ไหมครับครับก็ตัดบาปทั้งหมดแต่นเวลานี้ยังเป็นมโสดาบันยืนยวนยันดาวดึงรออย่ดาวดึงเหรอครับใช่<อ>ก็เป็นว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ฟังเรื่องนี้นะ เรื่องนิพพานเป็นของไม่ยากแต่เรื่องการนรกเป็นของอยากนะถ้าเราการันนรกได้เราก็ไปนิพพานได้ง่ายถ้าคนที่มีกําลังใจสูงตัดโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงได้แล้วก็ไปนิพพานได้ชาตินี้หรือไม่เช่นนั้นดักว่าท่านได้มโนยิธิหรือว่าไม่ได้ก็ตามจิตใจรักปนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็พยายามหนึ่งไม่ลืมความตายสองคารพพระไตรสณนคมคุณพระรรรพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามมีสิลพระกำหนดสิบริสุทธิ์และก็สี่มีสังขารุเปฆายานสังขารุเปฆายานนี่ก็วางเฉยในร่างกายมีความเข้าใจจริงในร่างกายร่างกายเรามีความเกิดขึ้นมาในเบื้องต้น มันมีความแปรปรวนตรงกลางมันมีการสลายตัวเป็น,นสุดธรรมดาเขามันเป็นอย่างนี้มันจะไปยัปยงไงก็ช่างมันเถอะถึงเวลาจะตายก็เชิญตายขอตายชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายถ้าตายอะไรเขาปฏิพัน์นเหมือนนั้นก่อนจะหลับก็ภาวนาว,วันนิพพานสุขขังจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าดยนะนิพพานสุขขังนะิพพานสุขขังเอาแค่นี้แบบสบายแล้ววาดจนกระทั่งหลับไปเลยถ้าว่าทั้งหลับไปเลยนี่มีบางร้อยเปอร์เซ็น ถ้าว่าถึงหลับไปเลยทึงเวลาตื่นขึ้นมาใหม่ๆต้องบังคับให้ว่าใช่ไหมครน,นแสดงว่าขณะที่หลับเข้าถึงชานหยาบ<อ>ถ้าเวลาตื่นขึ้นมาใหม่ๆปั๊บพอร,รู้สึกตัวรู้สึกตัวดีเต็มที่แลวมันว่าเองก็แสดงว่าเวลาก่อจะหลับภาวนาไปถึงชานอย่างกลางพอมีความรู้สึกตัวครึ่งหลับครึ่งตื่น บ้าขึ้นมาเลยนี่เท้าชันละเอียดก็รวมความว่าท้าสาราการของชานี้ทุกคนถ้าว่าอย่างนี้เท้ก็ตั้งใจละความชั่วระพฤติความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่สนใจกร่างกายเห็นร่างกายของธรรมดานะ่ย oh, <that> มัน s <S ต้องตาย s <S เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาทุกเวทนามีจริงแต่ไงไงมันก็ต้องตายให้ถือว่าการตายก็มีการตายชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติหน้าต่อไปไม่มี Oh. ไม่เิดไม่เคยเพื่อตายครับแ้าภาวนาวันนี้านจะสุขขังอย่างนี้ถ้าเวลาป่วยหนักๆเจ็บท้าเบียการเครียดใกล้จะตายจิตมันจะเป็นสังขารรเปวนข้าย,ยานออ oh. นี่ฉันลองแล้วสามสีครั้งไม่ได้ลองมันเป็นเองออ oh. <c oughs> จิตมันจะวางเฉยทุกอย่างในทรัพย์สินและบ,บุคคล มันจะไม่ยุ่งอะไรมันจะเฉยสบายๆมันจะตายก็ตายกูจะไปนิพพานอย่างเดียวแล้วสามารถวางเฉยในขันห้าได้หรือเปล่าทุกอย่างเวทนาเจ็บมันรู้ว่าเจ็บแต่มันไม่หนักใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมบาของความเจ็บร่างกายมันต้องเจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บพระพุทธเจ้ายังเจ็บท้าไม่เจ็บพระก็ซวยเต็มทีแล้วร่างกายมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นถือว่าธรรมบาของมันเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่นานหรอก จิตใจสบายความรู้สึกนะครับมันเจ็บไม่นานไม่ช้ามันก็ตายถ้าตายมาไล้เรามีความสุขวันนั้นเรามีความหวังข้างหน้าให้คนเล่นหวยลงทุนก่อนไม่หนักใจหวังจะเล่นได้ข้างหน้างนี้คนเื่นหวยกินใจวิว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 เนี๋ยเนี่ยก็ดีใจใหม่เล่นใหม่คอูรวยแล้ว <laughs> ก็มันก็เหมือนกันกับพวกมีจิตเปสังขารรูกประกายานคือไม่ห่วงทั้งหมด oh. ขึ้นเชื่อว่าความห่วงไม่มีคิดว่าถ้าคนที่ตายแล้วไม่เคยมีใครมาช่วยของข้าวไม่เคย,มยคไม่ช่วยใครช่วยกวาดบ้านใช่ไหม oh. ตายแล้วก็ตายไปหน้าที่ของคนอยู่เขาก็ทําไปเมื่อเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เราทําทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนแล้ว oh. อย่างเป็นพ่อคนก็สามารถสร้างลูกได้แล้วแทนตัวได้ครับ,รบเป็นแม่คนก็เลี้ยงลูกได้แล้วหมดเรื่องของเราอ,อย่างฉันนี่ขาดขาดอะไรครับพ่อครับขาดเมียโอ้ยไม่มีลูกไม่น่ากาําพร้าขนาดนี้นอ๋อลูกเยอะลูกเยอะทั้งหมดที่นั่งนี่ก็ลูกทั้งนั้นเลยลูกทั้งนั้นก็รวมความว่าต้องใช้จิตแล้วก็นึงไม่ลืมนะครับ ยอมรับทั้งทร่างกายว่ามันเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาอ๋อต้องถือว่เรื่องธรรมดาไปเลยสองยอมรับทั้งทพระพุทธเจ้าพระธรรมพริยสงุงสามพยายามรักษาสินห้าและกะมดสิบให้ครบถ้วนสี่วางเฉยเมื่อเวลาความตายจะเข้ามาถึงที่ว่าเธอตายเมื่อไรฉันปญิพาณมานนั้นจ้าอ๋อตัดไปโลดแค่นี้ทุกคนนะได้ใจลืมว่าก่อนจะหลับเวลาเนี่ยก่อนจะหลับ ภาวนาพะพุทธโอรุณมพระท้ก่อนก็ได้ครับต่อไปพอใกล้จะหลับก็ภาวนาวันนิพพานสุขขังว่าให้ยันหลับไปเลยดีมากเพราะตื่นปั๊บมันว่าเลยมันว่าเอาจริงๆงว่าเลยนะพราะตื่นมาปั๊บรู้สึกว่าว่านี่มันสุขขังถ้าเป็นอย่างนี้นะขอยืนยันว่าทุกคนจะตายจะไปรันก่อนวันนั้นแล้วก็ตายนิพพานอนี่เรื่องง่ายๆที่บอกขอไม่ยากใช่ไหมแนะนําง่ายๆกันนะครับใช่ ไม่อย่หรือว่าการหน,นีบาปก็คือยอมรับทา้าืีพระพุทธเจ้าองค์เดียวก็เหลือแหละและ้วในเมื่อพูดมาถึงตัวนี้เวลามันหมดเวลาพอดีอออขอบรรดาญาโยมมุตตบริษ,ษัททั้งหลายโดยตัวน้าตั้งใจสมาทานศินสมาทานและกรรมฐาน